ที่พี่น้องเห็นข้างหน้านี่นะครับเขาเรียกว่าคลองพลิ้วนะฮะเป็นฝายกั้นน้ำนะครับ แหล่งน้ำก็จะมาจากคลองพลิ้วนะฮะ แจกจ่ายให้กับ เทือกสวนไร่นาของชาวบ้านในเขตนี้นะครับ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสวนผลไม้ข้างในกันนะครับเป็นบ้านสวน4 ไร่ 3 งานกว่านะครับ ติดคลองพลิ้วนะครับ พ้นผ่านนะครับ ประตูรั้วนี่เข้าไปนะครับก็จะเป็นแนวเขตในเรื่องของนะครับพี่น้อง สวนผลไม้นะครับแปลงนี้นะครับที่พี่น้องเห็นนี่นะฮะ เป็นสวนผลไม้ผสมนะครับพี่น้อง นอกจากมังคุดแล้วนะครับพี่น้องยังมีในเรื่องของทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุประมาณสัก 7-8 ปีนะฮะ ข้างหน้าพี่น้องนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก20 กว่าต้นนะครับพี่น้อง ผลไม้ในสวนนะครับ ก็ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่นที่ดิน Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันท์ นะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กันที่นะครับ ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง มาดูบ้านสวนผลไม้ผสมนะฮะ1แปลงนะครับ บนเนื้อที่นะครับพี่น้อง4 ไร่ 3 งาน กับ อีก26 ตารางวานะครับ เป็นบ้านสวนติดคลองนะครับ พื้นที่โดยรวมของเขานะครับพี่น้องลักษณะจะเป็นนะครับ เป็นที่เนินๆหน่อยนะครับ อากาศดีมากๆครับร่มรื่นเพราะว่ามังคุดต้นใหญ่นะฮะ มังคุดนี่ หลายสิบปีนะฮะต้นใหญ่แล้วก็ให้ร่มเงานะฮะ มีลองกองนะครับลองกองอยู่ประมาณสัก15ต้นนะครับพี่น้อง ลองกองประมาณ 6-7 ปีนะฮะอย่างนี้นะครับ นี่เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตกันไปนะครับเนี่ย ระบบน้ำท่านะครับสปริงเกอร์น้ำนะฮะ ถูกนะครับติดตั้งนะฮะ ไว้ทั่วสวนแล้วนะครับ ซึ่งแนวเขตนะครับของสวนผลไม้นะครับพี่น้องสังเกตได้ง่ายๆว่านะครับ ชาวสวนของเรานะฮะแถบนี้ จะปลูกในเรื่องของนะครับ ต้นหมากนะครับ ล้อมไว้นะครับ คั่นแบ่งแนวสวนไว้ ระหว่างสวนของเรากับสวนของเพื่อนเรานะฮะบริเวณต้นกล้วยนะครับด้านหน้าพี่น้องนี้ที่พี่น้องเห็นนะครับ นะ ด้านหลังจะเป็นแนวต้นหมากนะครับ สูงๆนั้นนะครับ พอหลุดพ้นต้นหมากไปนั้นก็เป็นสวนของเพื่อนบ้านเราแล้วนะครับ ของเรานะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับที่กล้องนะครับกำลังแพนไปหานี่นะฮะ ทำที่พักนะครับโฮมสเตย์ ก็สามารถทำได้นะครับ เนื่องด้วยว่าที่ติดคลองพลิ้วนะฮะ แล้วก็มีต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ ให้ร่มเงานะฮะเนาะ รูปลักษณะของที่ดินนะครับพี่น้องแปลงนี้นะฮะจะเป็นรูปลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราจะห่างจากนะครับพี่น้อง ถนนสุขุมวิทเข้ามาถึงสวนนี่นะครับก็อยู่ประมาณสักนะครับ 2-3 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากนะครับตัวอำเภอเมืองจันท์นะฮะ ก็ประมาณสัก12 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ ดอกแหละ สวยจังเลย ข้างหน้าพี่น้องนู่นนะครับก็เป็นนะครับในเรื่องของน้ำธรรมชาตินะครับ ดูสวนผลไม้นะครับซื้อสวนผลไม้ เราต้องเช็คเรื่องน้ำเรื่องท่านะครับโดยเฉพาะถ้าสวนนั้น เราจะเน้นปลูกทุเรียนนะครับ หรือปลูกผลไม้นะครับชนิดอื่นครับ เรื่องน้ำท่านะฮะสำคัญมากนะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับข้างหน้านะครับ คลองพลิ้วนะฮะเป็นคลองน้ำธรรมชาติโอบล้อมนะครับ สวนผลไม้แปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำสมบูรณ์ตลอดปีนะครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้อง บ้านสวนผลไม้แปลงนี้นะฮะ4 ไร่ 3 งาน 26 ตารางวา ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีแปลงนี้นะครับ เปิดทำการขายกันอยู่ที่ ไร่ละ 2 ล้านบาทนะครับ ไร่ละ 2 ล้านบาทเอกสารเป็นโฉนด ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 099 146 3979 คุณต้อ Lenthidin นะครับ หรือพี่น้องนะครับ จะติดตามผมนะครับ ผ่านช่องทางนะครับ แพลตฟอร์ม YouTube นะฮะ Lenthidin Channel นะครับ มาเป็นแฟนเพจ Facebook กันได้ที่ Lenthidin เพจนะฮะ